ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ สิบ ตุลาคม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มีความตึงเครียดสูงมากๆนะครับโดยเฉพาะชายแดนบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็อย่างที่ทราบกันครับวันนี้เป็นวัน deadline ขีดเส้นใต้นะ สิบ ตุลาคมโดยฝั่งเราเนี่ยก็จะมีการดำเนินการครับผลักดันหรือว่ามีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ซึ่งก็มีการเตรียมจัดหนัก หก กองร้อยเต็มแนวเลยกับหน่วยคอฟอของไทยนะครับพร้อมกับเขมรอาจจะโดนอ่วมถึงแม้ว่าจะมีการเกณฑ์คนมานับร้อยคนก็ตามแต่ล่าสุดทางยุโรปหรือว่านอร์เวย์นั้นที่เป็นอดีตทหารครับออกมาซัดเขมรว่าหยุดมอบเงินให้กับฮุนเซนซักทีนะ ยู เอ็น โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกับความตึงเครียดตามแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ชาวบ้านชายแดนสระแก้วเองก็มีการเสริมบังเกอร์ป้องกันภัยเพราะมีการเกรงเหมือนกันว่าจะไม่เพียงพอหลังเกิดความวุ่นวายหากมีเหตุปะทะเกิดขึ้นหรือว่ามีการยิงตอบโต้กันขึ้นมาบังเกอร์เดิมเนี่ยสามารถบรรจุคนได้เพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนเท่านั้นนะครับซึ่งมันอาจจะไม่เพียงพอก็เลยมีการระดมทำบังเกอร์เพิ่มเติมกับชาวบ้านชายแดนสระแก้วส่วนอัปเดตพื้นที่ตอนนี้นะครับไทยของเราก็มีคอฝอหกกองร้อยพร้อมกับหน่วยเก็บกู้ระเบิดเริ่มตึงกำลังบ้านหนองจานแล้วเตรียมที่จะเข้าเคลียร์รอบพื้นที่ซึ่งเราก็มีกำหนดการนะจะเข้าเคลียร์ในช่วง สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของวันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเป็นดีเดย์ที่เราจะผลักดันชาวกัมพูชาแต่เขมรก็มีการขยับเยอะเหมือนกันขยับใหญ่เลยนะครับเพราะมีการตรวจพบทหารกัมพูชาครับเพิ่มกำลังแบบเท่าตัวเลยจากเดิมเนี่ยสิบ ยี่สิบครับเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวก็ประมาณสี่สิบกว่าคนได้ซึ่งความคืบหน้าตอนนี้นะครับรายงานจากบริเวณในพื้นที่เลยก็เรียกว่ายังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องตรวจพบชาวกัมพูชาครับเริ่มเคลื่อนไหวบ้านหนองจานและก็เริ่มมีสื่อมวลชนผู้สื่อข่าวเข้ามาในพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยคนได้โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาของไทยเราก็มีการใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่แนวชายแดนทั้งสองจุดเลยทั้งหนองยาแก้วและก็หนองจานเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์และก็ความเคลื่อนไหวของมวลชนทั้งสองฝั่งก็ปรากฏว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะครับที่น่าจับตาเลยบริเวณบ้านหนองยาแก้วพบกลุ่มชาวกัมพูชานั้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนได้เริ่มที่จะมารวมตัวกันอยู่บริเวณใกล้แนวรั้วลวดหนามบางคนก็มีการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปขึ้นมาถ่ายภาพขึ้นมาไลฟ์สดขณะที่ฝั่งไทยเราก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดคอยสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องอยู่ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นบ้านหนองจานซึ่งถือว่าเป็นแนวพื้นที่อ่อนไหวมากที่สุดพื้นที่หนึ่งเลยนะครับก็ตรวจพบว่ามีทหารกัมพูชานั้นเพิ่มกำลังมากขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัวโดยเฉพาะในบริเวณจุดเต็นท์สีฟ้านะครับซึ่งตั้งอยู่แนวประชิดชายแดนก็มีการตรวจพบกำลังพลหลายสิบนายผลัดเปลี่ยนกันปฏิบัติหน้าที่ตลอดแนวบางส่วนเนี่ยก็มีการติดอาวุธครบมือแล้วก็มีลักษณะเฝ้าระวังใกล้ชิดด้วยย้ำอีกครั้งนะครับอาวุธครบมือนะสำหรับเขมรเองเพราะว่าปกติพื้นที่ตรงนั้นเหมือนจะให้เป็นเขตปลอดอาวุธแต่เขมรไม่มีปลอดนะครับยังอาวุธครบมืออยู่ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราครับก็ได้เปิดเผยออกมาเหมือนกันว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยคาดว่าเกี่ยวข้องกับการที่วันนี้เป็นวันดีเดย์และเราเนี่ยก็มีการกำหนดว่าเขมรต้องอพยพออกจากฝั่งไทยทั้งหมดและขนย้ายสิ่งของออกไป ซึ่งจากการประเมินออกมานะครับคาดว่าน่าจะมีมวลชนชาวกัมพูชาเนี่ยเดินทางเข้ามาเพิ่มอีกหลายเท่าตัวเลยเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเราก็ต้องติดตามอัปเดตนะครับเจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาเองก็วางกำลังในพื้นที่อย่างเข้มงวดเลยนะพร้อมทั้งบินโดรนตรวจการแบบต่อเนื่องเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดคิดและก็รักษาความสงบเรียบร้อยตลอดแนวชายแดนขณะเดียวกันผู้นำชุมชนฝั่งไทยเราแล้วก็ฝ่ายปกครองก็มีการประสานงานนะครับให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยและก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้แนวชายแดนในช่วงเวลานี้รวมไปถึงแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับตอนนี้ก็เข้าประจำการในพื้นที่แล้วซึ่งก็จะมีการร่วมเกาะติดสถานการณ์และแก้ปัญหาบ้านหนองจานด้วยอันนี้เป็นทางฝากฝั่งไทยเรานะครับที่มีการรายงานออกมาล่าสุดกับบรรยากาศในพื้นที่บ้านหนองจานแน่นอนว่าเขมรก็รวบรวมคนเนี่ยมาเป็นร้อยเลยสำหรับสื่อทั้งฝั่งของเขมรนะครับเขาก็มีการรายงานออกมาเหมือนกันบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยประชาชนเจ้าหน้าที่กองทัพผู้สื่อข่าวและก็คณะทูต ไอ โอ ที เนี่ยต่างก็เริ่มทยอยกันมาในบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วพร้อมกับบรรยากาศในช่วงเช้านั้นก็เป็นฝนตกปรอยๆซึ่งมันก็สอดคล้องกันมากๆนะครับที่เมื่อคืนนี้เนี่ยรอบดึกครับเขมรตอบโต้ไทยเรามาแบบรอบดึกก็มีการส่งหนังสือออกมาครับว่ากรณีที่เราเนี่ยจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วในวันนี้นั้นเขมรตอบกลับมารอบดึกก็คือสี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีของวันที่เก้าเมื่อคืนนี้ก็มีการบอกว่าร้องขอให้ฝ่ายไทยนั้นยุติปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิดดังกล่าวแต่ไม่ทันนะครับคือจะมาเล่นแง่กับเรานะออกเอกสารมาในเวลาสี่ทุ่มทั้งที่เราเองก็เตรียมการมาหมดแล้วตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์ของไทยเราหกสิบตู้มาถึงแล้วนะครับมุ่งหน้าชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่ว่าจะวางประจำจุดไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันเลยแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นอดีตทหาร ยู เอ็น ชาวนอร์เวย์ก็มีการออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนอร์เวย์ครับหยุดมอบเงิน support ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาแล้วก็บอกว่าควรช่วยทหารไทยนะที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดพร้อมกับมีการขอโทษคนไทยครับกับการตัดสินใจของรัฐบาลนอร์เวย์ที่มีการมอบเงินสนับสนุนให้กับกัมพูชาอันนี้แหละครับที่เขมรเขาต้องการมากที่สุดก็คือการเล่นละครตบตาชาวโลกตบตาประเทศต่างๆคือทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเขามองเขมรแบบเป็นประเทศเล็กมากนะครับเป็นประเทศเล็กเลยแล้วก็จัดอยู่ในหมวดที่ยังไม่เจริญก็ไม่แปลกที่เขาจะให้เงิน support แบบนี้แล้วบวกกับเขมรเล่นเก่งนะครับเรียกคะแนนความสงสารเก่งโดยเฉพาะการปะทะกับไทยเราเนี่ยในมุมมองของไทยเราก็รู้แหละว่าเขมรยั่วยุเขมรเริ่มก่อนแต่ว่าในมุมมองต่างประเทศสื่อไหนที่มันไปเตะตาเขาก่อนเนี่ยเขาก็จะเอนเอียงไปสื่อนั้นเป็นพิเศษซึ่งเขมรเขาเล่นสื่อแบบนี้เยอะมากนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการตอบโต้ไปบ้างก็ตามแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างช้าไปเหมือนกันก็อาจจะทำให้เขมรยังครองในเวทีข่าวสารได้มากกว่ากับในส่วนของนานาชาติไม่งั้นนอร์เวย์เขาไม่ support สนับสนุนแบบนี้แน่นอนก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเราเนี่ยจะมีมาตรการยังไงเขมรจะตอบโต้ยังไงเพราะอย่าลืมว่า ในพื้นที่บ้านหนองจานนั้นจุดเต็นท์สีฟ้านะครับที่อยู่ในเขตใกล้กับขอบชายแดนของไทยเราเนี่ยอาวุธของกองทัพเขมรทหารเขมรนั้นมีครบมือเลยซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเฝ้าระวังอย่างรอบคอบด้วยสำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับเอาละมาต่อกันที่พื้นที่กองทัพภาคที่สองกันบ้างเมื่อวานนี้ก็มีรายงานออกมาครับกับสถานการณ์ชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่สองซึ่งก็ได้มีข้อมูลออกมานะครับว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรโดยสามารถตรวจจับโดรนได้บริเวณปราสาทพระวิหารสามลำช่องอันม้าอีกสองลำพรานหินแปดก้อนหนึ่งลำปราสาทตาควายสามลำครับช่องโอบกหนึ่งลำบริเวณเหนือเนินหกเจ็ดเจ็ดพื้นที่บ้านโอดาอีกสองลำแล้วก็ยังมีบริเวณห้วยขนุนบ้านภูผาหมอกอีกสองลำแล้วก็ยังตรวจพบการขนสิ่งอุปกรณ์เนี่ยสามครั้งลักษณะเป็นรถบรรทุกทำการขนย้ายปูนซีเมนต์และก็แผ่นปูนเข้าไปยังพื้นที่แนวชายแดนและยังตรวจพบรถบรรทุกหกล้อครับบรรทุกดินเต็มคันซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าจะนำไปปรับปรุงที่มั่นให้แข็งแรงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกองกำลังของทั้งไทยเราและก็เขมรยังคงวางกำลังตามที่มั่นเดิมและเราเนี่ยก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเขมรอย่างต่อเนื่องและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์อันนี้เป็นสิ่งที่กองทัพภาคที่สองรายงานออกมานะครับกับแนวชายแดนล่าสุดเป็นสิ่งที่ยังต้องติดตามกันต่อไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งหรือว่ากองทัพภาคที่สองโดยผมเองก็ยังเชื่อว่าสำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเขมรก็ยังคงจะเล่นแง่เหมือนเดิมนะครับยังคงใช้เด็กคนชาราคนแก่เนี่ยมาเป็นแนวหน้าแต่ว่าไทยเราเนี่ยก็มีลูกเล่นเหมือนกันนะครับไม่ได้บอกโดยตรงว่าจะเป็นการผลักดันจะเป็นการขับไล่แต่เราจะมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้เนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งผลสำเร็จนะถ้าเขมรไม่มีการผลักดันขึ้นมาว่าอย่างน้อยๆเราก็สามารถเข้าพื้นที่ตรงนั้นได้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการการันตีครับว่าเป็นพื้นที่ของไทยเราแต่ก็ต้องมาดูกันอีกแหละเขมรจะกล้าให้เราเข้าไปหรือเปล่าก็รอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องและก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกันด้วยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย